บิ๊กเด่น พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ว่าที่ผบ.ตร.เป็นประธานพิธีทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล ในวันนี้ ณ วัดพระธาตุแช่แห้ง พระอารามหลวง อำเภอภูเพียง จังหวัดน่าน พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ว่าที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ ประธานพิธีฝ่ายฆราวาส พระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ พร้อมด้วยผู้มีจิตศรัทธา ร่วมพิธีทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีมหากุศล และหุ้มองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง และบวงสรวง อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์ วัดพระธาตุแช่แห้ง โดยมี พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์ กิตติประภัสร์ รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ จารึกชื่อ ลงแผ่นทอง จำนวนสามแผ่น พระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน องค์ประธานฝ่ายสงฆ์ประกอบพิธีเจิมแผ่นทอง เพื่อความเป็นสิริมงคลแผ่นที่หนึ่ง พระสุนทรมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน ประกอบพิธีเจิมแผ่นทองเพื่อความเป็นสิริมงคล แผ่นที่สอง พระชยานันทมุนี รองเจ้าคณะจังหวัดน่าน ประกอบพิธีเจิมแผ่นทองเพื่อความเป็นสิริมงคล แผ่นที่สาม โดยมีพระสงฆ์เจริญชยมงคลคาถา สำหรับโครงการบูรณะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่าน พระธาตุประจำปีผู้ที่เกิดปีเถาะ มีอายุกาลกว่า หกร้อยหกสิบเก้า ปี รวมศูนย์จิตใจของ พุทธศาสนิกชนทั้งประเทศ ได้จัดโครงการบูรณะปฏิสังขรณ์องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งขึ้น เนื่องจากองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียง แช่แห้งมีความชำรุดทรุดโทรมตามกาลเวลาอันเป็นผลจากแผ่นดินไหวในประเทศลาวที่ผ่านมา ทำให้แกนยอดองค์พระมหาธาตุ ด้านบนสุดมีสภาพเอียง อาจเป็นผลทำให้เกิดความเสียหายเพิ่มขึ้นได้ในอนาคตนั้น เพื่อเป็นการรักษาบูรณะและซ่อมแซม องค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้ง สิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองน่าน และประเทศไทยให้อยู่ในสภาพที่มั่นคง แข็งแรงเป็นที่ศรัทธาแก่สาธุชน ทางวัดได้มีโครงการบูรณะองค์พระมหาธาตุเจ้าภูเพียงแช่แห้งขึ้น ตามโบราณประเพณีเพื่อความเป็นสิริมงคลในการดำเนินการในการนี้ค่ะ News24 ประสิทธิ์สองเมืองแก่น ภาพข่าว สุกัญวลีสุวรรณรายงาน